ขยี้อนิเมะขอเสนอเรื่องใหม่ ตำนานเทพกู้จักรวาลต่อจากอนิเมะตอนที่1ฉินมู่ถึงกับพูดไม่ออกเขามองซีหวินเซียง จากนั้นก็หันกลับไปมองท่านย่าซีด้วยใบหน้าที่แข็งทื่อเขาคิดมาตลอดว่าท่านย่าซีก็คือ ซีหวินเซียง แต่บัดนี้ซีหวินเซียงอีกคนกลับโผล่หน้ามา นางยังเป็นธิดาเทพคนปัจจุบันของรัฐที่มาร เขารู้สึกว่าเขาสับสนไปหมด ธิดาเทพคนปัจจุบันมีแซ่ซี เขาจึงมีความประทับใจแรกและคอยทดสอบนางว่าใช่ท่านย่าหรือไม่ เขาถึงกับจงใจแย่ธิดาเทพ 2-3 ครั้งเพื่อดูท่าทีเอียงอายของนางด้วย จนกระทั่งครั้งสุดท้ายซีหวินเซียงก็มาโอ้อวดกับเขา และนั่นเขาถึงแน่ใจว่านางคือท่านย่าซี แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่ ธิดาเทพรุ่นนี้ปลอดภัยไร้กังวลกว่ารุ่นก่อน ธิดาเทพรุ่นก่อนหน้านี้เป็นหน้าปีศาจสาวชัดๆผู้เฒ่าผมขาวก็เอ่ยว่า แม้พวกเราจะมาจากตระกูลซีเหมือนกัน แต่ธิดาเทพรุ่นนี้ คงไม่สร้างความเสียหายให้แก่ลัทธิของเราแน่ ท่านย่าซีเองก็มีความเคืองเล็กน้อยเมื่อได้ยินแบบนั้น ผู้อาวุโสก็หันหนีแกล้งทำเป็นว่าไม่เห็น ซีหวินเซียงเองก็ก้าวไปข้างหน้ามายังข้างกายฉินมู่ นางมีท่าทีเอียงอายแต่ก็มีรอยยิ้ม เจ้าลัทธิน้อยธิดาเทพซีหวินเซียงขอคารวะเจ้าลัทธิน้อย ฉินมู่ก็รีบทักทายศิษย์น้องหญิงสุภาพเกินไปแล้ว ธิดาเทพรุ่นนี้ช่างเป็นธรรมชาติปราศจากการเสแสร้ง ผู้อาวุโสอีกคนก็เอ่ยว่า ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนวางแผนสังหารเจ้าลัทธิในฐานะภรรยา ท่านย่าซีเนี่ยก็เดือดขึ้นมาเลยข้ายังยืนหัวงอกอยู่ตรงนี้แต่แกอย่างพวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่เจอเข้าไปแบบนี้ก็หุบปากทันทีใครจะกล้าเถียง ธิดาเทพซีหวินเซียงดูน่าจะรับมือไม่ง่ายนะ ฉินมู่เนี่ยดวงตาถึงกับวูบไปวูบมา มองเด็กสาวที่เบาบางและเอียงอาย นางมีจิตใจลึกล้ำเกินอย่าง และผู้เที่ยวชนะ ไผ่จื้อได้น่าจะเป็นนาง จากนั้นนางก็มาโอ้อวดกับข้าเพื่อวัดกิริยาท่าทีของข้า นางรู้มาตั้งนานแล้วว่าข้าเป็นเจ้าลัทธิน้อยแต่ก็ยังโอ้อวดต่อหน้าข้าอีกนั่นเพื่ออะไรกันแน่นะ ท่านยายซีก็ยิ้ม ซีหวินเซียงมาจากตระกูลซีของข้า และปรมาจารย์สั่งสอนนางด้วยตัวเองมาหลายปี ปรมาจารย์ค้นพบนางหลังจากที่พบเจอเจ้า และเมื่อเขาพบนาง เขาก็ถอนหายใจเสียดาย ถ้าหากเจอนางก่อนก็คงไม่เลือกเจ้า ฉินมู่ก็มองซีหวินเซียง ซีหวินเซียงก็เงยหน้าขึ้นมา สายตาทั้งคู่นั้นจ้องกัน ฉินมู่ก็รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้นับถือเขาเหมือนดวงตาที่อ่อนโยนของนาง ก่อนที่เขาจะยิ้ม ซีหวินเซียงคู่นี้น่าจะได้รับการอบรมสั่งสอนโดยปรมาจารย์เยาในหนทางแห่งการเป็นเจ้าลัทธิ เขาให้นางสอบเข้า โรงเรียนจักรวรรดิในปีเดียวกับตัวฉินมู่ก็เพื่อเปรียบเทียบระหว่างทั้งสองคน ฉินมู่ไม่รู้มาก่อนว่าเขากำลังแข่งขันกับเด็กสาวผู้นี้ นางจะทำอะไรได้ ในเมื่อตัวเขาโดดเด่นเกินไปในการทดสอบ ถึงกับซัดนักพจน์ริงหวินกระเด็นไป7ตลบหน้าพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิ ไม่ว่าซีหวินเซียงจะทำอะไร ก็ไม่อาจพ้นจากเงาของฉินมู่ไปได้ และไม่มีทางโดดเด่นไปกว่าเขาได้ ในขณะนั้นปรมาจารย์เยา ก็ยังทดสอบว่า ตัวฉินมู่เหมาะจะเป็นเจ้าลัทธิหรือไม่ หลังจากทดสอบปรมาจารย์ก็ตกลงปรงใจ และผู้ที่เขาเลือกไม่ใช่ซีหวินเซียง เมื่อเทียบกับนาง ฉินมู่เหมาะจะเป็นเจ้าลัทธิมากกว่า ทว่าซีหวินเซียงไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้ เมื่อนางกำราบ โผจื้อได้ จึงโอ้อวดท้าทายฉินมู่ต่อหน้า ปรมาจารย์ก็มองโดยรอบและถามว่าเทวราชเฉียนยังมาไม่ถึงอีกหรือ ยังเลย ปรมาจารย์นั้นเอ่ยต่อว่า เทวราชเฉียนนั้นมีนิสัยอยู่ไม่สุข และไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไร เขาจะเป็นคนแรกที่เข้ามาข้องเกี่ยวเสมอ แต่ว่าตอนนี้เขากลับไม่มา นี่แปลว่าเขาคงไม่สามารถมาได้อีกต่อไปแล้ว มีเรื่องอะไรที่สลักสำคัญยิ่งกว่าการขึ้นครองลัทธิของเจ้าลัทธิกัน มีเพียงเหตุผลเดียวที่เทวราชเฉียนไม่สามารถเข้าร่วมพิธีได้ เจ้าลัทธิน้อย เจ้าต้องดูแลครอบครัวของเทวราชเฉียนเป็นอย่างดี ปรมาจารย์เอ่ยด้วยเสียงที่เบา ฉินมู่ก็ตกใจ ขณะกำลังจะถาม ปรมาจารย์เอ่ยว่าธงทั้ง360ขี้ธงของเจ้า และพบกันที่ภูเขานักบุญเยือน ธงขนาดใหญ่ก็ขี้ออกมา ทั้งจวนนี้ถูกคุมไปด้วยธง เมื่อธงใหญ่นั้นม้วนกลับไป ทั้งจวนเจ้าเมืองแห่งมณฑลสมานฉันท์ ก็หายวับไปในอากาศ สถานที่จวนเมืองเคยตั้งอยู่ เหลือแต่เพียงดินที่ว่างเปล่า เมื่อธงยักษ์ขี้คุมเหนือหัวพวกเขาหายไป ฉินมู่ก็มองโดยรอบและตกใจ เขาพบว่าพวกเขาได้ออกมาจากเมืองมณฑลสมานฉันท์อันคึกคัก และมายังสถานที่ดูไม่เหมือนดินแดนของมนุษย์ทั่วไป และตอนนี้บนหัวกลับมีแสงสีฟ้าโค้งเป็นวงกลมรอบๆ ใต้เท้าก็คือเทือกเขาอันสูง เทียบกับพื้นดินอันดูคล้ายกับเงามายา ในที่นี้เหมือนกับไม่สามารถขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ และไม่อาจลงไปเบื้องล่างได้ คุณเขาเขียวแห่งนี้เขียวชอุ่มสดใสทว่ามองไม่เห็นดวงอาทิตย์ และใต้เท้าก็มองไม่เห็นดิน ภูเขาแห่งนี้ดูไม่เหมือนตั้งอยู่บนโลกมนุษย์ นี่คือภูเขานักบุญเยือนหรือ ตัวฉินมู่ก็มองโดยรอบและเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตามีโถงปราสาทราชวังหลายโถงซุ่มซ่อนอยู่ในป่า อันน่าจะเป็นโถงวังที่ลัทธิสร้างเอาไว้ แต่ปรมาจารย์ไม่ได้พาเขาเข้าไปยังโถงราชวังเหล่านั้นแต่กลับพามุ่งหน้าไปยังต้นสนที่มีขนาดใหญ่ ต้นสนนี้เขียวสดชื่นเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มันมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน คงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ข้างใต้ต้นสน มีกระท่อมหญ้าฟางตั้งอยู่สะอาดสะอ้าน กระท่อมนี้ไม่มีวี่แววของการผุพังจากกาลเวลาสักนิด และมีก้อนหินใหญ่ใต้ต้นไม้ ปรมาจารย์นำขบวนมายังใต้ต้นสน หัวหน้าโถงทั้ง366ผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิอีกทั้ง12ผู้ตรวจการทั้ง8เทวราชลัทธิทั้ง3ผู้พิทักษ์ซ้ายขวาล้วนนั่งใต้ต้นสนปรมาจารย์ส่งสัญญาณเรียกฉินมู่ให้ไปข้างหน้า แต่เดิมภูเขาลูกนี้อยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อครั้งนั้นเจ้าลัทธิก่อตั้งลัทธินักบุญสวรรค์ขึ้นมายังที่แห่งนี้ เขาเห็นคนตัดไม้คนหนึ่งกำลังตัดไม้ฟืนอยู่ต้นไม้ที่เขาตัดคือต้นสนต้นนี้นั่นเอง เมื่อคนตัดไม้ฟันต้นสนเขาตัดฟันด้วยท่วงท่าอันเหมือนเขาจะมีความสุขอย่างมากและเต็มไปด้วยปริศนามหัศจรรย์ข้างใน ขณะเดียวกันเมื่อต้นสนถูกลากถูกฟันเนื้อไม้ออก เนื้อไม้ก็งอกออกมาใหม่ ทำให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิม เมื่อเจ้าลัทธิก่อตั้ง เกิดตระหนักว่าต้นไม้กำลังพบกับนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เขาจึงเข้าไปขอคำชี้แนะจากคนตัดไม้ คนตัดไม้ถ่ายทอดเตาของเขาให้แก่เจ้าลัทธิก่อตั้งใต้ต้นสนนี้ และเมื่อเขาเริ่มถ่ายทอดเขาก็อธิบายเตาของตนเป็นเวลาหลายสิบปี เจ้าลัทธิก่อตั้งบรรลุแจ้งทางปัญญามากมายไม่จบสิ้น แต่ก็ยังไม่อาจดับความกระหายในปัญญาได้เขาจึงถามคนตัดไม้ว่าจะสำเร็จเป็นนักบุญได้อย่างไร ฉินมู่ก็ตั้งใจฟังอย่างมาก คนตัดไม้ได้กล่าวว่า หากว่าใครต้องการจะสำเร็จเป็นนักบุญ พวกเขาจะต้องก่อตั้งคุณธรรมของตน ก่อตั้งบุญกุศลของตน ก่อตั้งระบบความคิดของตนในการเขียนขึ้นมา อันนับเป็นสามคุณูปการอมตะ คนตัดไม้พูดต่อว่าเหตุผลชัดเจนความเข้าใจชัดเจนการสั่งสอนชัดเจน ความชัดเจน3ประการจึงจะเป็นครูสอนสั่งผู้คน เมื่อได้ยินแบบนี้เจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งก็เกิดพุทธิปัญญาขึ้นมา ปรมาจารย์เงยหน้ามองต้นสนนั้น เจ้าลัทธิก่อตั้งรู้หนทางในการสำเร็จเป็นนักบุญ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ กลายเป็น ครูผู้สอนสั่งให้กับทุกคนเขาจึง ค่อยๆพร่ำสอนสั่งสอนนักบุญ เกิดเป็นนิพนธ์ต่างๆและรวบรวมมันเป็นบันทึกซึ่งปัจจุบันเรารู้จักกันในนามว่า คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ เมื่อเจ้าลัทธิก่อตั้งเขียนคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ออกมา เขาก็สำเร็จเหตุผลชัดเจนได้ จากนั้นเขาจึงเดินทางไปทั่วโลกสะสมประสบการณ์ถ่ายทอดหลักการอันเป็นนักบุญถ่ายทอดจากเขาแก่ผู้อื่น หลักการนี้ ถูกถ่ายทอดไปยังผู้อื่นต่อๆกัน หนึ่งปากสู่สองหูจากปากเจ้าสู่สองหูเขา นี่คือความเข้าใจ เจ้าลัทธิก่อตั้งสำเร็จความเข้าใจชัดเจน สำหรับการสั่งสอนนั้นเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งได้ก่อตั้งลัทธิอันเป็นอนุสรณ์อันระลึกถึงการแสดงหนทางอันเที่ยงแท้ของคนตัดไม้ เขาจึงเรียกมันว่าลัทธินักบุญสวรรค์และได้ก่อตั้งคำสอนลัทธิขึ้นมา หนทางแห่งการเป็นนักบุญก็คือการสร้างประโยชน์ให้แก่วิถีชีวิตของคนธรรมดาสามัญ ผู้ใดที่กระทำผิดไปจากนี้ถือว่านอกรีต กระทำอย่างตรงไปตรงมาเป็นอิสระจากธรรมชาติ นั่นคือความหมายของหนทางและนี่คือความเป็นมาของคำสอนลัทธิเรา ข้างล่างนั้นแม้ว่าหัวหน้าโถงทั้งหลาย ผู้พิทักษ์และผู้เฒ่าตำแหน่งสูงในลัทธิทั้งหมด ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเพิ่งเคยเข้าร่วมพิธีขึ้นครองลัทธิเป็นครั้งแรกแม้แต่ผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิและเทวราชลัทธิก็ใช่ว่าจะคุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ของลัทธิจริงๆเดิมทีพวกเขาคิดว่าพิธีขึ้นครองราชย์ของเจ้าลัทธินั้นจะมีวิธีการยิ่งใหญ่อลังการ และไม่คาดคิดเลยว่าปรมาจารย์จะเริ่มพิธีด้วยการบอกเล่าประวัติศาสตร์ของลัทธิให้ทุกคนได้ฟัง สำหรับตำนานของเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งนั้น พวกเขาเคยเห็นบันทึกอยู่บ้างในบรรดาบันทึกโบราณแต่นั่นก็เป็นแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่มีรายละเอียดที่เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์เหมือนที่ปรมาจารย์กำลังบรรยายอยู่สั่งสอนให้รู้แจ้งนั่นหมายถึงการถ่ายทอด การสั่งสอนเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้ง จัดตั้งลัทธิขึ้นมานั้นก็เพื่อถ่ายทอดคำสอนของนักบุญ ไปยังปวงชนทั้งหลายในโลกใบนี้ เขากลายเป็นครูผู้สอนปวงชน ได้สำเร็จมีเหตุผลชัดเจน ความเข้าใจที่ชัดเจนและการสั่งสอนที่ชัดเจน เขาได้ก่อตั้งคุณธรรมของตน ก่อตั้งถ้อยคำความคิด แต่เขายังไม่ได้ก่อตั้งบุญกุศลของเขา เขาจึงยังไม่สำเร็จเป็นนักบุญแท้จริง ในช่วงปีท้ายๆของเขานั้น เขาคิดแล้วคิดอีก แต่ก็ไม่รู้ว่า บุญกุศลของเขาอยู่ที่ใดกันแน่ แต่แม้ว่าเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้ง จะไม่อาจสำเร็จเป็นนักบุญได้ เขาก็ได้ก่อตั้งถ้อยคำความคิดสำหรับการเป็นนักบุญและก่อตั้งลัทธิของตน สำเร็จการสะสมคุณธรรม ด้วยการบรรลุ3ชัดเจน และ2คุณูปการอมตะ เขาเหนือล้ำกว่าผู้คนนับไม่ถ้วน ฉินมู่ เจ้ามีความมุ่งมั่นจะสืบทอดคุณธรรมคำสอน และเหตุผลความเข้าใจ ของเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งหรือไม่ ฉินมู่ก็โค้งคำนับและก้าวไปข้างหน้า ศิษย์มีความมุ่งมั่นเช่นนั้น ปรมาจารย์ก็ยิ้มเมื่อเป็นแบบนั้น ลัทธินี้จะอยู่ใต้การดูแลของเจ้า เจ้าจะต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้ต่อไป ฉินมู่เอ่ยว่าศิษย์ยินดีแบกรับความรับผิดชอบนี้ ปรมาจารย์ก็ยิ้ม ไปนั่งบนก้อนหินนั้น ฉินมู่ก็นั่งบนก้อนหินใต้ต้นไม้ ปรมาจารย์ก้มหน้าและเอ่ยว่า ก้อนหินนี้คือหินนักบุญ เป็นอาสนะศักดิ์สิทธิ์เมื่อครั้งนั้นคนตัดไม้ที่ชี้แนะเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งเป็นนักบุญที่ลงมาจากสวงสวรรค์ เขาไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้ง ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวพันกัน แต่เขาก็ยังรับบทบาทเป็นครูเพื่อถ่ายทอดความรู้และวิชาแก่เจ้าลัทธิผู้ก่อตั้ง เพียงเพราะว่าเจ้าลัทธิผู้ก่อตั้งมีความมุ่งมั่นที่จะร่ำเรียนจากเขา ผู้ที่นั่งอยู่บนก้อนหินนี้ คือเจ้าลัทธิ แต่เขาก็จะเป็นครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งลัทธิเราด้วยเช่นกัน สายตาก็กวาดมองไปยังหัวหน้าห้องโถงผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิ ผู้ตรวจการ เทวราชและผู้พิทักษ์เขาออกคำสั่งด้วยเสียงอันหนักแน่น พวกเจ้าทุกคน คารวะในฐานะศิษย์แสดงความเคารพต่อครูศักดิ์สิทธิ์360หัวหน้าห้องโถง12ผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิ8ผู้ตรวจการ3เทวราชลัทธิ ผู้พิทักษ์ซ้ายและขวาล้วนแต่โค้งคารวะด้วยมารยาทของศิษย์ ธิดาเทพซีหวินเซียงลังเลก่อนที่นางจะคารวะตาม ศิษย์น้อมพบเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ทุกคนตะโกนออกมา ปรมาจารย์ก็มองเยเท่าสี่หรือเทียนสิงเจ้าลัทธิใหม่ได้ขึ้นครองลัทธิแล้วไฉนเจ้ายังไม่แสดงตัวออกมา เจ้าจะไม่ถ่ายทอดวิชาของลัทธิเราหรอกหรือ เจ้าหมายจะกอดวิชาศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเข้าหลุมศพให้ถูกกบฝังไปพร้อมกับเจ้าใช่ไหม ร่างของยายซีก็เริ่มสั่น เสียงแก่ชราก็ดัง ศิษย์น้อมรับบัญชาอาจารย์ นางเป็นสตรีชัดๆแต่กลับกล่าวด้วยเสียงดุจชายชรา ต่อให้เป็นแบบนั้นแต่เขาก็ไม่กล้าจองหองต่อหน้าปรมาจารย์ ยายเฒ่าซีเดินไปข้างหน้าฉินมู่ ฉินมู่เองกำลังลุกขึ้นแต่ฝ่ามือของยายซีกลับสัมผัสหน้าผาก แสงสีทองก็พุ่งเข้าไป ใจกลางระหว่างหน้าผากของยายซี และสรรพเสียงสำเนียงทุกชนิดก็ดังพร้อมกันกับแสงสีทองนั้น เมื่อมันพวยพุ่งและถ่ายเทเข้าไปยังหน้าผากฉินมู่ตรงไปถึงจิต เจ้าลัทธิหลี เสียงเบาๆดังขึ้น ขณะนั้นผู้ที่ควบคุมร่างของยายซีคือเจ้าลัทธิคนก่อนหลีเทียนสิง แม้ว่า เขาจะถูกยายซีสังหารไปแล้ว แต่เขาก็ได้ปลูกฝังตัวตนเข้าไปยังจิตเตาของยายเท่าซี กลายเป็นจิตมาในใจของนาง รอวันเวลาที่จะช่วงชิงร่างของนางและแปรเปลี่ยนเป็นสตรีที่เขารุ่มหลงมากสุดเสียงซับซ้อนนั้น วกวนดังขึ้นในจิตใจฉินมู่ ราวกับมีเสียงกำลังบรรยายคำสอนจากสวรรค์9ชั้น หรือเสียงมารกระซิบข้างหูหรือเสียงพุทธองค์ท่องม้วนคัมภีร์ ฟังฟังแล้วประหลาดพิกล เสียงของนักบุญหรือ ฉินมู่ตกใจมากเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้เสียงนั้นเป็นเสียงของคนตัดไม้สิ่งที่เจ้าลัทธิหลีถ่ายทอดให้เขาคือคัมภีร์ที่คนตัดไม้ให้เจ้าลัทธิผู้ก่อตั้ง โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ